เก็บมาเลยค่ะคุณพ่อ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับมอส มอสเตอร์นะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหวๆ ฝนตกเหรอ ต้องหาเรื่องมาแต่งหน้าลุคแบบ ฉ่ำ เปียกให้ทุกคนดูกันสักหน่อยค่ะ แต่ว่าเป็นข้ออ้างนะคะ จริงๆต่อให้เป็นแบบซัมเมอร์แห้งแล้งมากๆก็แต่งอยู่ดีค่ะทุกคน ก็ถ้าใครพร้อมแล้วเริ่มหลายๆครั้ง sister อาจจะถามกันเข้ามาว่าใช้รองพื้นอะไรคะ ใช้ product อะไรนะคะ แต่ว่าหมอคิดว่านั่นเป็นแค่แบบแค่ครึ่งเดียว มัน matter มากๆที่เราจะมีวิธีการลงที่ถูกต้องแล้วก็อุปกรณ์ที่ดีเนี่ยช่วยเราได้มากๆๆๆเลยนะคะ ที่หมอเคยบอกไปอะถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้เก่งมากอะถ้าอุปกรณ์มันช่วยเรา มีแต้มต่อค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นหมอก็เลยเป็นคนที่ลงทุนกับอุปกรณ์ตัวเองเสมอมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องแปรงเนี่ยแหละค่ะ แล้วมันเคยเป็นอะไรที่ต้องยิ่งแพงยิ่งดีในสมัยก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่แล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องอดข้าวอดน้ำก็สามารถซื้อได้แล้วนะ แล้วก็อ่ะพูดเลยละกันนะคะ นี่เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก MEILINDA นั่นเอง เป็นคอลเลกชัน The Essential Skin Brush นะคะ ก็เอาไว้ลงงานผิวโดยเฉพาะทั้งหมดเลยค่ะ แล้วทุกตัวเนี่ยคุณภาพดีมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญหน้าตาดีนะ แค่ถือก็สวยแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายตัวเลยที่แบบว่า Revolution Again แบรนด์ไทยแบรนด์อื่นเนี่ยจะไม่เห็นนะคะ แล้วก็คือแบบแบรนด์ต่างชาติ international เนี่ยก็คือน้อย MEILINDA ทำไปแล้วก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าแต่ละตัวให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็แต่งมาเป็นลุคนี้มี diamond ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะมองว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันดี อันนี้คือ powder setting brush นะคะ ก็เป็นแปรงที่ใหญ่ที่สุดในคอลเลกชันก็เอาไว้ลงแบบทั่วๆ ฟุ้งๆ ก็เหมาะกับงานแบบพวกแป้งฝุ่นหรือใน area ที่ใหญ่ ปัดๆ dab ๆ ลงไปได้นะคะ ก็จะให้ความบางเบาความฟุ้งอย่าง translucent powder ที่เราต้องการความแบบให้มันผ่องอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้อยากได้หนานะคะ แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นของเราซึบๆเคาะๆนะคะ แล้วก็ dab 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 all over ก็ได้หรือว่าจะหมุนวนก็ได้ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอ่ะมีสิ่งที่เรียกว่าแป้งผสมรองพื้นเนาะแล้วก็แบบอุ๊ยอยากเติมแต่ว่าไม่อยากได้ความหนาเลย อันนี้ก็คือปึ๊บปึ๊บจะทำให้ผิวบางเบาแล้วก็คือสวยงามสะอาดตาเนี่ยลงใน area กว้างเติมระหว่างวันเหมาะมากๆนะคะ หรือว่าใครจะไปยันตัวยันคออะไรอย่างเงี้ยหมอว่า ความฟุ้งความยิ่งใหญ่ต้องให้ ตัวที่สองนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำไปเลยว่าต้องมี Special Collection นี้อยากแนะนำอันไหนก็คืออันนี้ Flat Foundation Brush นะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะมีความแบนเนาะแล้วก็แบบเรียวมากๆนะคะ แล้วก็ขนแน่นทำให้เวลาลากไปบนผิวอะปกปิดดีโดยที่ไม่เป็นเส้นเลยนะคะ แล้วก็มีความโค้งฟึบๆเข้าทรงเข้าซอกอะไรอย่างเงี้ย สุดปังมากๆค่ะ แล้วก็พี่ๆเกาหลีเขาก็ใช้กันนะคะเธอดีอันเนี้ยคือแบบดีเธอ ตัวที่ 3 นะคะ อันนี้คือ Multitask Base นะคะ หรือว่า blush ก็ได้ มอสว่าตัวเนี้ยมันมีความคล้ายกับพวกแปรงรองพื้นเนื้อแน่นปกติที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันนะคะ แต่ว่าให้ดูตรงนี้ค่ะ shape ของน้องอาจจะมีความเป็นข้าวหลามตัดใช่ปะมันก็จะหมายความว่ามันก็จะมีมุมบางอย่างที่แบบตรงเนี้ยเข้าซอกอะไรเงี้ยได้ดีกว่าหัวกลมที่เพื่อนๆเคยใช้นะคะ แล้วก็มีความ slanted เบาๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ ergonomic อะ fit กับเราแต่งหน้าเองเนี่ย บางครั้งคือถ้ามันเป็นตัดแบนเลยเราต้องยกอย่างนี้ อันนี้คือเขาก็คิดมาแล้วค่ะทุกคนว่า สวยแล้วก็แน่นดีในการแบบลงรองพื้นให้แบบว่า full coverage ตัวนี้ก็คือเหมาะ 4 ตัวนี้นะคะเป็น stippling blush ที่เอาจริงๆ I love the most the most แบบที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานเป็นคนมือหนักเนาะเราต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เบรกแรงตัวเอง ตัวเนี้ยก็จะลงทุกอย่างได้แบบฟุ้งนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีชมพูเพราะว่าหมอเราใช้ลงแบบแก้มลงไปนะคะ คือต่อให้ blush on สีเข้มขนาดไหนมาเจอตัวเนี้ยก็ยัง blend ได้แบบไร้ขอบในอินเทอร์เน็ตอะก็คือสาธิตกันมาแล้วหมอก็ลองใช้แล้วก็รู้สึกว่า work มากไปอยู่ที่ไหนมานะคะ แล้วก็หลังจากเนี้ยเหมือนลงด้วยแปรงแบบอื่นอะแทบจะไม่เป็นแล้วเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันแบบ โค่นทุกตำแหน่งสุดยอด นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวเนี้ยก็ยังสามารถแบบลงครีมได้แบบ perfect มากๆ เพราะว่ามันอาจจะสัมผัสผิวเพื่อนๆแบบบางเบานะ เพราะว่ามันมี layer เงี้ยอันเนี้ยคือแน่นใช่ปะแล้วอันที่ต่อมาเป็นแบบความเบาลงไปอีก เพื่อนๆสามารถทำอย่างเงี้ยฟึบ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 เนี่ยตอกย้ำความ wet สิ่งเนี้ยเธอ มันไม่ทำลายแบบ base เดิมใดมาก คือมันไม่ได้แบบขุดไม่ได้ลอกอะค่ะทุกคน แล้วอันเนี้ยถ้าสมมติว่าใครอยากได้ความแบบลงแป้งเบาๆก็ยิ่งย่อมได้นะคะ หรือว่าจะลงเป็น feeling รองพื้นแบบงานผิวเปียกความแบบเผยผิวก็เหมาะ should have must have go have it ต่อไปนะคะ อันนี้คือ soft blending blush blush นะคะ ก็คือเอาไว้ลงแก้มหมอต้องคิดว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะแบบลงแบบหน้าแก้มเลย จะมีความเป็นญาติกับเบอร์1นะคะอันนี้คือแบบ powder เอาไว้เน้นความฟุ้งเนาะอันนี้ก็จะเล็กลงมา ก็จะลดความฟุ้งไปหน่อย ถ้าสมมติว่าเราอยากลงใช้นี้ลงแป้งก็คือได้ แล้วก็คือintense for cheek นะ เหมาะเหมาะแต่ถามว่า blend ได้แบบละมุนฟุ้งไหมนะคะ ก็คือใช่แหละ แต่ว่าถ้าเทียบกันเขาก็จะแบบฟุ้ง แต่ว่าก็ยังอยู่ใน area ที่แบบจึ๊บไม่ได้กระจายไปทั่วอย่างเงี้ยนี่คือแบบ all over ฟึบอันต่อไปนะคะ สิ่งนี้ Precision Highlight and Blush Blush นะคะ ก็จะมีความว่า พุ่ม ก็จะเข้าซอก area ต่างๆ ได้ดีนะคะ ก็ตามชื่อจะมีความแม่นยำ precise มากขึ้น เนี่ยอย่างถ้าสมมติว่าอุ้ยเมื่อกี้เราลงแบบ feeling แก้มมึนอะหนูว่า area นั้นไม่ควรมันนะคะ แบบลองแก้มซีดลงหว่างคิ้ว matte หน่อย แต่ว่าตรงนี้อยากได้ความ glow อยู่ ถ้าสมมติว่าแปรงใหญ่ งื้อไม่ได้เข้าแบบ ไม่แม่นเท่าอันนี้ ต่อไปนะคะ อันนี้คือ Perfect Contouring Blush แปรงตัดเฉียงเนื้อแน่นนะคะ เหมาะมากๆกับการเอาไว้ลง contour เนาะเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดี สามารถใช้ได้ทั้งแบบฝุ่น แต่มันรู้สึกว่าเขาจะเก่งมากๆ ถ้าเอาไว้ลงเนื้อครีม มันแม่นอะแล้วก็แบบมีพลังมีแรงขับเคลื่อนได้ดีด้วยความที่เขาแบบขนแปรงแน่นตัดเฉียงมันแบบลากปาดอย่างงี้เข้ามาแบบได้เลยนะ แล้วก็สามารถแบบเกลี่ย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 อย่างเงี้ย blend ในตัวได้เลยนะคะ อันนี้ก็มีความว่า feeling หัวตัดแล้วก็ยาด get feel ป่ะแต่ว่ามันรู้สึกว่าอันนี้ช่วย blend ได้ฟุ้งกว่า เพราะว่ามันยังมีจุดที่แบบสั้นยาวแล้วก็ปุกปุยกว่าอันนี้ก็คือแบบ แน่นๆ อันนี้ก็คือปล่อยอันนี้เขาให้เป็นในเรื่องราวของรองพื้นโดยส่วนตัวนะคิดว่าจะเหมาะกว่า แล้วก็อันนี้ก็จะแบบ มีเลเวลในการแบบเกลี่ยสีให้ blend ฟุ้งกว่านั่นเองนะคะ พวกแปรงมีด้ามนะคะ เป็นประมาณนี้แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ เขามีครบเลยสำหรับการลงงานผิวนะคะ มาต่อกันที่สิ่งนี้ค่ะทุกคน ฟองน้ำรูปไข่นะคะ หรือว่า Better Skin Sponge Blender นะคะทุกคนเป็นฟองน้ำแบบเนื้อนุ่ม มีด้านตัดด้วยอย่างนี้เฟิร์บนะ แล้วก็มีด้านสามารถมีได้ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งได้นะคะ เนื้อนุ่มยืดหยุ่นดีค่ะทุกคน แล้วก็จะไม่ได้นุ่มเกินไป บางครั้งถ้ามันนุ่มเกินก็จะเล็บยาวปุ๊บฉีกขาดไม่ทนนะคะเนี่ยหมอรู้สึกว่ามันเป็นแบบ balance ที่กำลังโอเคเลยค่ะซีสพัฟงานผิวก็มานะคะหมอคิดว่ามันเหมาะเป็นพิเศษสำหรับใครที่ชอบแบบเติมแป้งระหว่างวันนี้ ให้แบบเนียนแบบเข้าผิวไปเลยกระเบื้องเคลือบอะค่ะทุกคนก็จะได้ทั้งแบบ coverage แล้วก็แบบความเนียนอะเนาะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ รัวกลองค่ะ สิ่งนี้ spatula พี่สาวเกาหลีเขาแบบ ปาดเปิดนะคะ MEILINDA มีแล้วราคาน่ารักไม่ต้อง ship ไกล ไม่ต้อง ship แพง ไม่ต้องหิ้วนะคะ สุดปัง อันนี้เป็นอะไรที่ควรมีนะ เยอะมากนะคะ แต่งรวมออกมาแล้วเป็นลุคนี้ เธอดูผิวฉันก่อน แล้วเดี๋ยวเธอจะไปดูก่อนทานะ เธอจะอาจจะตกใจว่าสรรสร้างได้ขนาดนี้เชียวหรอ sister สวย โอเคค่ะ ไปดูก็จะมาว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรตายตัวนะคะ การที่เขาระบุไว้ว่าอันเนี้ยใช้สำหรับลงผิวที่เป็น foundation เท่านั้นไปใช้ทำอย่างอื่นไม่ได้ไหม ไม่ใช่เสมอไปนะคะมอคิดว่าถ้าเพื่อนๆลองจับแล้วก็ลองใช้กับ Product ต่างๆ ที่เพื่อนๆอินอยู่นะคะ แล้วก็ชอบ finish มันนะคะ ก็เท่านั้นแหละค่ะ ก็คือจบ วันนี้มอก็จะแบบ demon สาธิตการใช้ของมอสนะคะ เริ่มตัวแรกถ้าจะเห็นพี่สาวเกาหลีใช้กันก็ต้องเป็นสิ่งนี้ค่ะ นะ spatula นั่นเองนะคะอเนกประสงค์สำหรับชาว makeup junkie เนาะวิธีการใช้นะคะ หลายๆคนยังคงงง บีบรองพื้นมาซึ่งวันนี้ทางเราก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นรองพื้นที่เป็นเนื้อ liquid นะคะ ที่เป็นน้ำไหลๆอย่างเงี้ย จะเลิศสุดเอามาเนาะแล้วก็ ตัดลงไปทำไมอะคะพี่มอส นี่เห็นป่ะเราก็จะได้เนื้อรองพื้นที่แบบปริมาณน้อยแต่ทั่วถึงเท่ากัน สองฝั่งของ spatula ละค่ะ ปาดตามแนวรูขุมขนเราอย่างนี้เนี่ยรองพื้นที่ไปอยู่ก็คือจะค่อนข้างบางฝุดๆ แล้วก็ทั่วทั้งแผ่น ฟึบถ้าเป็นส่วนตัวของหมอที่จะใช้แบบการกดนะคะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้อย่างน้อง multitask เนี่ยก็คือใช่เลย แล้วก็ฟองน้ำนะคะในการตบลงไป ซึ่งฟองน้ำนี้นะคะ ก็ใช้หน้าตัดเนี้ยในการกดกดกดตบตบตบลงไปนะคะ เพื่อให้รองพื้นแบบแนบบางแล้วก็แห้งเซ็ตตัวไปกับผิวได้อย่างเลิศที่สุด เราก็จะได้งานผิวที่แบบสวยมากๆ โดยรองพื้นอะในปริมาณที่น้อย แต่ว่าเหมือนแบบเอาศักยภาพของรองพื้นแต่ละตัวออกมาแบบที่สุดนั่นเองนะคะ นี่ อะค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะมอดก็จะใช้กับแปรงตัวนี้ ซึ่งทางเราอะเชียร์มากๆให้เพื่อนๆไปมีนะคะอ่ะชาวเกาหลีอะเวลาใช้อะเขาจะอย่างนี้ค่ะ ปัดหนึ่งฝั่งแล้วก็สองฝั่งนะคะ ไปให้ทั่วๆแปรงให้รองพื้นมันกินแปรงอย่างนี้ใช่ปะ นึบนึบสองฝั่งเลย โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันใหม่ล่ามาแรงแล้วก็ยังไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนทำนะคะ แต่ว่า MEILINDA ทำเร็วทำถึงอีกแล้วนะคะ เนี่ยเข้าได้ทุกซอกเลยค่ะ แล้วก็หัวเขาจะมีความมนนิดนึงใช่ป่ะ มันก็แบบเก็บเข้าซอกอะไรอย่างเงี้ยได้ดีสวยแล้วก็ทั่วถ้วนแล้วนะคะ ถ้าเราไม่มีฟองน้ำเราก็สามารถใช้อันเนี้ย ตบๆแปะๆได้อีกสักหนึ่งเนาะ ก็ถ้ารองพื้นเพื่อนๆนะ ถ้ามันใช้อยู่ที่บ้านเรารู้สึกว่าอุ๊ยปาดอันเนี้ยไม่ค่อยไปเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ปะ รองพื้นแบบไม่เหลวพอนะคะ เราต้องใช้แบบที่แบบ feeling แบบน้ำน้ำหน่อยอะค่ะ เวลาบีบเรามาแล้วมันแบบอุ๊ยมันไหล ให้ดูงานผิวที่แบบ สวยสุดๆ ทางเราก็รู้สึกว่า area ที่ยากสุดของมอสอะ คือจมูกหรือปะ แต่มันไม่ยากเกินไปเพราะเรามีแปรงไงคะที่แบบขนาดเล็กกำลังดีอ่ะกดสิ นี่คือแบบผิวโคสมาเธอ ถึงคราวนะคะ อันที่เป็น most favorite ที่สุดของมอสใน collection นะคะ Stippling Brush นั่นเอง คือโดยส่วนตัวแล้วอะมอสต้องมีสักหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้ เพราะว่ามันเหมาะกับมือมอสมากๆ ในการที่แบบเป็นคนจิ้มสีแรง แต่ว่าอยากให้ไปอยู่บนหน้าแล้วแบบไม่กระจ้ำกระจุก Stippling Brush จะช่วยได้ดีมากนะคะ ตรงนี้มันจะมีความแน่นกว่าใช่ปะพอถึง layer ที่ตรงข้างบนนะคะ มันจะเป็นปลายแปรงที่มีความหลวมกว่าเนาะ มันก็จะแบบทำให้แปรงสามารถ wiggle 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 ได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือลดพื้นที่การสัมผัสผิวหน้าเรา แปลว่าสีที่ลงมาอยู่บนหน้าจะไม่ชัดจนเกินไป คือตามชื่อเลย stippling เนาะ มันคือการแบบจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย อ่ะสามารถเอาไว้ใช้แบบพวกงานแก้ม ครีม blush อะไรอย่างงี้ได้แบบผิวมันละมันเหลือกความแบบ glow ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ายุคนี้นะคะมอเห็นพี่สาวชาวจีนเขาอะเอามาใช้ทาแก้มค่อนข้างบ่อยแล้วมอรู้สึกว่าใช่เลย สิ่งนี้น่าจะตอบโจทย์มอสนะคะ เห็นปะแล้วมันจะให้ความแบบไร้รอยต่อแบบสีเริ่มตรงไหนจบตรงไหนไม่รู้ ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าสี blush ที่มันดูแรงแล้วก็น่ากลัวมากๆนะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆใช้แปรงที่แบบแน่นแล้วไม่ได้แบบไม่ได้ร่วมด้วยช่วยกันอ่ะมันจะแบบ เฮ้ย เส้นตัดชัดมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าลงไปบนหน้ามันอาจจะแบบสายเกินแก้ แต่ว่าถ้าสมมติเราเป็น stippling brush ปุ๊บลงไปนะ มันจะแบบเนี่ยแบบถ้าเราใช้ stippling brush ลงนะ มันจะกระจายกว่า เห็นปะมันจะไม่มีแบบอะไรในแง่เนี่ย สวยนะ ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ความแบบ pop of color อันเนี้ยคือ feeling ว่าใช่ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่MEILINDA ทำอันที่แบบคุณภาพดีสุดๆ แล้วก็หน้าตาดีที่แบบดิฉันอยากถือออกมานะคะ ต่อไปนะคะสาธิตการใช้น้อง precision ตัวนี้นะคะ ก็คือน้องเขาจะมีความแบบว่าพุ่มนะ มันก็จะลง area ต่างๆ ที่ต้องการความแม่นยำได้ดี เช่นเซตแป้งใต้ตาอย่างนี้นะคะ หรือว่า blush ถ้าเราอยากจะลงเล็กๆหน่อยหรือว่า contour อย่างนี้ฟึบ เราไม่ได้อยากให้สีเข้มมันกระจายทั่วหน้าเนาะตัวนี้ก็คือจะเหมาะแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า perfect มากกับการเซตแป้งใต้ตา เพราะวันนี้เรา wet look ใช่ปะแต่ว่าถ้าใต้ตาเราไม่เซตอะมันก็อาจจะ crease ได้เราก็จะลงแค่นี้ เห็นปะใต้ตาตรงนี้ก็จะแบบ ตื้นขึ้นมา แค่ตรงนี้ set it forget it area ตรงเนี้ยต้องการความช่วยเหลือเผื่อคนกินมุมมา แล้วก็จริงๆนะแปรงเนี้ยเหมาะมากกับการลงแบบอ่ะไฮไลท์ wet look ใช่ไหม มาแล้วค่ะ มาแล้ว เลิศนะ เหมือนหน้า feeling ว่าหน้าเปียกอะไรเงี้ย wet look อีกหนึ่งสิ่งนะคะ คือแบบมอชอบไฮไลท์ตรงเนี้ย เราจะใช้น้องคนนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ในการลง contour ด้วยแม่ เนี่ย feeling มันสีแม่นอยู่ หนึ่งฝั่ง เพราะอีกฝั่งเราจะใช้อันนี้นะคะที่เกิดมาเพื่อสำหรับการ contour เลยเฉพาะ perfect contouring brush นั่นเองมอสอะจะใช้ตรงที่มันสั้นใช่ปะชุบ contour ของเราแล้วก็นี่ในการ ปัดเข้ามาอย่างเงี้ย พออันนี้มันโดนผิวใช่ปะตรงเนี้ยพอเราปัดต่อฟึบมันก็จะช่วยเราเกลี่ยไง มันถึงเรียกว่า perfect contour brush ต่อไปนะคะหมออยากเปิดไฟให้หน้าแก้มนิดนึงจะลงสีแก้มอีกสีหนึ่งนะคะ ที่แบบอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรือเปล่านะคะ จะใช้ soft blending blush blush เพราะว่าไม่ต้องการให้มันมองเห็นมากนะคะ อยากให้มัน soft เพราะว่าสีมันแบบเฮ้ยสว่าง blend ลงไป smooth มากเห็นปะมันจะ อยู่ตรงนั้นหรอ ใช่ จะทำให้หน้าแก้มมันเต็มเด็กขึ้นเงบเงบแปรงพอดีแก้มมากแม่ ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคิดว่าใครก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ มันคือ powder blush นะคะ powder setting blush ถ้าสมมติว่าเราอะลงแป้งฝุ่นแบบทั่วหน้า ตัวเนี้ยก็คือจะเหมาะมากในการแบบ dusting all over นะคะ แล้วก็ตรงไหนเกินก็สามารถใช้อันเนี้ยปัดออกได้เลย มาส่องกระจกก็พบว่ามันเกินไปนิดนึงนะสำหรับหน้าผากเราอะใช้แป้ง ในการ เบรกน้องเบาๆลงมาอีกนิดนึงนะลูก เลิศ มาค่ะ มาแต่งตากันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะ พูดกันตามสัตย์จริงเลยอะ most used eye brush ของหมอนะถ้าเพื่อนๆเห็นกันก็ยังมาจาก MEILINDA อยู่ดีนะคะ แล้วก็รวมถึง product ของเขาด้วยนะคะ เริ่มหมอจะใช้อันนี้ 05 Peach Tart นะคะ base ตาที่แบบมีสีแล้วก็เซ็ตตัวดีมากๆเลยแล้วหมอก็จะใช้แบบแปรงเขาเกลี่ย ตานะคะ ข้างล่างเราสามารถลงมาแบบเยอะๆได้เลย เพราะว่าลุควันนี้ค่อนข้างแบบ grungy แล้วก็เนี่ยบล็อกหัวด้วยให้มันเข้ม สีน้ำตาลนะคะ อีก ฟึบแล้วก็สีที่เข้มนะคะหมอก็จะใช้กับหัวตัดของ MEILINDA อีกเหมือนกัน เอาจริงแล้ววะเนี่ยจิกเข้าไปมอมทันใดนั้นเองตาก็คือจะเซ็กซี่ขึ้นมาเลยนะจ๊ะจิก จริงๆ ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบลุคนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะ wet ไง มันก็ต้องเป็นอะไรในพวกนี้ อันนี้ก็ใช้บ่อยมากๆ Glitter Pop Eye Stick สี 01 Pearly Pink เพิ่มความเรืองรอง หรือจะเถียงอะไรเงี้ย เข้าไปตรงที่แบบหัวตาปุ๊บ สว่างว้าแล้วก็เนี่ย เพิ่มความแบบเปลือกตาเปียก เนี่ยเราจะ ใดๆ sis เธอมันเวอร์มาก MEILINDA Glitter Shot Shadow คือแบบดูกันเอาเอง มันเงาเหมือนแบบกระจกมาติดที่ตาเลยมั้ง แล้วก็เอาเม็ดใหญ่ทับ บอกตรงๆนะคะว่าช่วงนี้แบบติด dolly eye มาก ไม่ว่าจะลุค grungy แบบเนี้ย ก็ขอมีถุงนิดนึงนะคะ น้องคนเดิมเลยสีเข้มลงไปแบบไม่กลัว แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ไม่เยอะมาก แต่ก็คือไม่ได้เรียกว่าน้อยหรอก สวยมากนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ lips มอใช้ตัวนี้ไปออกใหม่ MEILINDA นะคะ Water Glowy Tint อยู่ข้างล่างทั้งหมดเลย ให้มันมีสี แล้วก็ทับด้วยความแบบนูดๆไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าเราจะเติมอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มแบบสีสัน สีที่ใช้นะคะคือ 07 Fig Jam อันเนี้ยตอนแบบทานิดๆอะเกลี่ยๆไปแบบธรรมชาติมาก เก็บมาเลยค่ะคุณพ่อ ก็เป็นตามนั้นนะคะมอสโดยส่วนตัวเราก็คือแนะนำจริงๆ แปรงของ MEILINDA somehow มีแปรงเยอะมาก แปรงแบบแพงมากๆ ถึงแปรงถูกมากๆนะ แต่ว่า somehow MEILINDA เป็นแปรงที่เข้ามือมากหมอนหยิบมาใช้แบบบ่อยที่สุดเลยแบบใช่ตอบโจทย์แล้วเขาก็แบบเนี่ยเขาจะออกมาพร้อมกับ shape ใหม่ๆ ที่มันแบบพัฒนาแล้วที่มันแบบช่วยเราได้ดีขึ้นในการแต่งหน้านะคะ คอลเลกชันหน้าหนูขอตาเลยปะแบบ detail แบบความแบบแปรงเล็กๆที่แบบไม่มีในแบรนด์อื่นอะ ดีใจนะคะ ก็ทุกอย่างเดี๋ยวหมอจะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป ทุกที่มี MEILINDA แนะนำอย่างยิ่งให้ไปมีนะคะ ใช้จริงรักจริง โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากดูลุคไหน อยากดูมอสรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ